สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะธนูจ๋าคนโสดมามุงได้เลยนะ ชาวราศีธนูที่มีดวงโสดอยู่ ขีดเส้นใต้คำตอบว่าโสดไม่มีใครนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นความสัมพันธ์ชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง คลิปนี้จะให้คำตอบค่ะ แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วอุ้ยอยากรู้การงานการเงินไปดูคลิปของราศีธนูประจำเดือนกันยา การงานการเงินสีตัวเลขบันดาลทรัพย์การทำบุญหนุนดวงนะคะ ความรักแบบคู่รักแบบสามีภรรยาทำเสร็จแล้วไปดูได้เลยจ้านะคะ คลิปนี้ให้คนโสดเขาได้ชุ่มชื้นหัวใจหน่อยนะคะล้วนๆค่ะรักล้วนๆทีนี้ราศีธนูคุณต้องเข้าใจนะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นราศีธนูแต่คุณยังมีความต่างในเรื่องของวันเดือนปีเกิด เพราะฉะนั้นในคลิปนี้ราศีธนูมากมายก่ายกองที่นั่งดูคลิปนี้อยู่ ยังมีความต่างในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนักษัตรเวลาเกิดนะคะ เวลาตกฟากกรรมสัมพันธ์หนุนดวงภพชาตินะคะทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันมีผลต่อการพบเจอใครสักคนในภพชาติต่อๆมานะคะ เป็นเรื่องของความเชื่อนะ อ่ะยินดีต้อนรับชาวราศีธนูเข้าสู่โลกแห่งความชั่ว <laughs> เข้าความชั่วไม่ใช่ความชั่วนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot Channel กับอาจารย์วาสนานะคะอ่ะวันนี้ชาวราศีธนูดวงความรักของคุณประจำเดือนกันยายนนี้นะคะ จะรักใครได้เรารักตัวเองซะเหลือเกินนะคะ เงินไม่ให้อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าฉันจะรักใครเขาต้องรักฉันด้วย ถ้าฉันจะรักใครเขาต้องรักหมาฉันด้วย ถ้าฉันจะรักใครเขาต้องรับให้ได้ว่าฉันเป็นคนขี้เกียจอาบน้ำถ้าฉันจะรักใครคุณต้องเป็นฝ่ายเปย์ไม่ใช่ฉันเปย์นะ แต่ไม่ได้บอกว่าชาวราศีธนูจะเป็นคนลักษณะแบบนี้ทั้งราศีธนูนะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าเกณฑ์ดวงชะตาของชาวราศีธนูเนี่ยจะพบเจอความรัก ก็ต่อเมื่อคุณรักใครเป็น บ้างโดยที่ไม่รักตัวเองแต่เพียงฝ่ายเดียว หรือเรียกง่ายๆว่าเห็นแก่ตัว ต้องการคนอุปถัมภ์ ถ้าคุณตั้งเป้าว่าฉันอยากมีความรักในเดือนนี้ฉันต้องหาให้ได้1ฉันต้องหาคนอุปถัมภ์ให้ได้2ฉันต้องหาคนรวย3ฉันต้องหาคน การศึกษาสูง4ฉันต้องการใน คนในเครื่องแบบ5ฉันอยากได้ผู้ชายมีรถสปอร์ตอะไรแบบเนี้ยถ้าคุณตั้งเป้าด้วยสิ่งนี้นะคะ ถ้าคุณมี คุณมี แล้วคุณหวังให้เขามีเทียบเท่าคุณ จงพาตัวเองเข้าไปสู่กลุ่มนั้นซะแล้วคุณจะเจอแต่ถ้าคุณคาดหวังอยากให้เจอโดยการไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรไปขอเหล่าจิตวิญญาณไปขอพระภูมิเจ้าที่ไปขออะไรไปขอต้นไม้ไปขอทางสามแท่งไปขอ น้ำอะไรอ่ะ ไปขอสีผึ้งมาทาปากบอกได้เลยคุณจะไม่เจอ เพราะว่า ดวงบุญมันไม่ได้ด้วย ดวงบุญมันยังไม่ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ถามว่าเกณฑ์พบเจอของชาวราศีธนูมีเกณฑ์พบเจอไหม ไม่ได้ดวงบอดสนิทนะคะ แต่ต้องรักคนที่เป็นก่อน แต่สำหรับคนที่มีเกณฑ์ได้พบเจอจะพบเจอจากการเดินทางนะคะ และจะพบเจอ จาก 1 การเดินทางไกล 2 จากผู้ใหญ่ บ้านเรานี่แหละ แนะนำหรือผู้หลักผู้ใหญ่คุยกันเองแล้วแนะนำนะคะ 3 จากการร่วมลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะสามมิตินี้จะเป็นเส้นทางที่ทำให้ชาวราศีธนูพบเจอความรักนะคะ ในกลุ่มคนโสดมาขยายความที่ 1 จากการเดินทางไกลก่อนนะคะ จากการเดินทางไกลคือคุณมีเกณฑ์ติดต่อโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ทำงาน เบื่อแล้วกรุงเทพไม่ไหวแล้วฉันขอกลับไปตั้งหลักที่บ้านอ่ะคุณจะมีเกณฑ์พบเจอแบบนั้นนะคะ หรือการที่เดินทางการเริ่มท่องเที่ยวการไปทำอะไรแบบ backpack หรือการทำอะไรคนเดียว คุณจะมีเกณฑ์ได้พบเจอในที่ที่ไม่คุ้นตาในที่ที่แปลกไปคุณอาจจะขับไปรถหลงไปที่ไหนสักที่นึงแล้วมีคนช่วยคุณก็spark เป็นความรักขึ้นมาได้นะคะ แบบที่2นะคะจากการ เขาเรียกว่าชาวต่างชาติต่างภาษา หรือการเดินทางไปศึกษาต่อยังต่างแดนเนี่ยจะรวมข้อ 1 แล้วก็ชาวต่างชาติต่างภาษา ก็มีเกณฑ์พบเจอความรักนะคะ3นะคะจาก2นะคะเมื่อกี้รวมกันเป็น1นะคะ2ก็คือจากคุณพ่อคุณแม่จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความมั่นคงในชีวิตมองเห็นว่าเราสมควรเราควรต้องเจอคนนี้โอ้ยเงินเขาเรียกว่าทองไม่ไปไหนเขาเรียกว่าอะไรเงินอะไรนะเรือล่มในหนองทองไม่ไปไหนเงินเงินทองทองต่อเงินต่อทองกันเลยทีเดียวนั่นคือความรักที่ผู้ใหญ่มองว่าเหมาะสมและทั้งคู่อาจจะจับคู่ให้คุณหรืออาจจะแนะนำให้คุณรู้จักใครอาจจะเป็นเครือญาติที่มีการแนะนำก็มีเกณฑ์พบเจอนะคะ หรือว่าคุณได้มีใครแนะนำให้แต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีอายุที่เขามองว่ารวยต้องเจอรวย ไอ้นี่โหดีมากๆเลยผู้หญิงคนนี้ ราศีธนูอาจจะไม่รวยแต่หน้าที่การงานดีเวอร์เขาเฮ้ย matching หรือคุณราศีธนูคุณรวยมากเลยแต่อีกคนนึงที่เขาจับคู่กันมาไม่รวยนะแต่ว่าการศึกษาดีมุมมองในอนาคตกำลังจะดีอันเนี้ยมันจะทดแทนกันไปหรือธนูรวย นักธุรกิจจับคู่กับนักธุรกิจอ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็คือจะมีเกณฑ์มองเห็นความเหมาะสม ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันเข้าคู่กันได้และจะถูกจับคู่ถูกให้ดูตัวถูกแนะนำบอกต่ออันนี้จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูนะคะและอีก มิติหนึ่งก็คือการร่วมลงทุนการร่วมลงทุนก็คือ คุณอาจจะทำธุรกิจอย่างหนึ่งมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนรู้จักกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนนั้นอาจจะไม่ได้มาลงทุนร่วมหุ้นก็ได้แต่ว่ามีเกณฑ์เข้ามาช่วยเหลือกันก็ได้หรือการลงทุนร่วมกันแล้วมาเจอกันแล้วกลายเป็นความรักเพื่อนมาเอ้ยเดี๋ยวฉันมีเพื่อนมาแนะนำมาลงทุนด้วยก็อาจจะพัฒนาเป็นความรักอีกก็ได้คนทำงานเก่งกับทำงานเก่งทั้งคู่มันจะเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้หมอว่าอยากจะบอกว่าชาวราศีธนูเนี่ยคือจะเจอแบบพอฟัดพอเหวี่ยงสมน้ำสมเนื้อสมราคาทั้งคู่นะคะนั่นหมายความว่าคุณตั้งกฎเอาไว้และคุณมีพร้อมคือคุณไม่ได้ด้อย ไปกว่าสิ่งที่คุณปรารถนา เข้าใจไหมคะคุณปรารถนาอยากเจอใครไว้สูงแต่คุณก็ไม่ได้ด้อยในสิ่งที่คุณปรารถนา เข้าใจยังศักยภาพของคุณความพร้อมของคุณก็ไม่ได้ด้อยในสิ่งที่คุณปรารถนาเพราะฉะนั้นมันก็แค่ขั้นเดียวในการที่จะไปเจอกับคนคนนั้นถูกไหมแต่ถ้าคุณห่างมากๆนั่นเขาเรียกว่าอย่างเช่นเจ้าชายกับ เจ้าชายมาเจอนางซินเซนเดอเรลล่า อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีความสุดขั้วมันคือนิยายมันไม่มีทางเป็นจริงเข้าใจไหมแล้วมันเป็นแค่เดือนกันยานะ เพราะฉะนั้นชาวราศีธนู คุณจะเจอแบบนี้ถามว่าเจอแบบไหนดีสุดดีทุกแบบค่ะเพราะราศีธนูเนื้อหอมมี The Star เข้ามามีเปล่งประกายราศีความหอมมาจากน้ำหอมส่วนตัวอ้อยคุณทำให้ผมหอมไหมเถอะคุณทำให้ตัวหอมไหมเถอะโอ้แค่เดินผ่านก็กลายเป็นแบบอยากจะขอไลน์คุณเลยเพราะราศีคุณจับ ดีไม่ดีคุณเดินผ่านคุณอาจจะเจอใครสักคนที่โอ้โห perfect มาจีบคุณก็ได้จงทำตัวให้หอมเข้าไว้นะคะทำตัวให้หอมแล้วก็ทำตัวให้หอมสะอาดเข้าไว้ ผมให้หอมเข้าไว้กลิ่นกายตัวให้หอมเข้าไว้ใส่เสื้อให้มันมีความ เห็นความเป็นสุภาพเขาเรียกว่า ความสวยงามของ body ร่างกายอ่ะมันจะเป็นลักษณะไพ่ออกมาดีนะคะแต่มันอยู่ที่ว่าคุณวางตัวเองไว้ระดับไหนและต้องการระดับไหนมันจะไม่ก้าวข้ามมันจะเป็นพอฟัดพอเหวี่ยงก็มีเกณฑ์พบเจอถามว่าชาวราศีธนูมีเกณฑ์พบเจอความรักในเดือนกันยายนไหมมีเกณฑ์พบเจอค่ะแต่ถ้าใครมีเกณฑ์พบเจอแล้วดีด้วยนะคะดีด้วยนะแต่ถ้าใครมีเกณฑ์พบเจอนะคะแล้วแบบเจอดวงบอดคือรู้สึกมีปัญหาจังเลยนู่นนี่นั่นหรือว่าเข้ามาไม่ถูกใจฉันไปพิจารณาตัวเองนะคะถ้าไม่ถูกใจฉันเลยแนะนำให้ทำบุญค่ะให้ทำบุญก่อนเผื่ออะไรอะไรมันเป็นเมฆหมอกสีดำมันบังตาเราอยู่มันจะได้ โปร่งๆบ้างนะคะแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์การบำรุงรักษาการ เขาเรียกว่าการจ่ายค่าน้ำค่าไฟวัดนะคะคุณไม่รู้คุณไม่ได้ไปวัดอ่ะคุณก็อธิษฐานว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญกับวัดนี้นะคะข้าพเจ้าโอนเงินไป10บาท20บาท30บาท50บาท100นึงแล้วแต่นะข้าพเจ้าขอปรารถนาว่าเงินในส่วนนี้นะคะแล้วแต่ทางวัดจะเอาไปทำอะไรตามจิต ตามสะดวกเลยแต่หวังว่าแต่ข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุว่าขอให้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับชำระหนี้สงฆ์นะคะชำระค่าน้ำค่าไฟชำระค่าที่ดินชำระนั่นแหละเราโมทนาจิตตรงนั้นได้พระท่านจะไปทำอะไรสุดแท้แต่ท่านเถิดเราให้ไปแล้วแต่เราก็คาดหวังว่าเราอยากจะให้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะเราก็สามารถอนุโมทนาสาธุได้แล้วก็เป็นการเสริมดวงความรักแก้เคล็ดดวงความรักแก้วิบากกรรมความรักด้วยและเป็นการแก้อะไรที่มันบังตาเราอยู่เราจะได้เปิดโล่งเปิดรับความรักดีๆหรือเราตั้งเป้าใหม่วางแผนใหม่ก็ได้นะคะ ธนูเนี่ยชอบคน ต้องมีทรัพย์กัดก้อนเกลือกินไม่เอาเหนื่อยกว่าจะถึงฝั่งขี้เกียจรำคาญเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปเอาคนดีๆคนรวยๆคนสมบูรณ์แบบเราต้องสมบูรณ์แบบในระดับที่เขาเห็นเราเขาก็จะต้องว้าว แล้วไม่อยากเสียเราไป เข้าใจไหมมันต้องวินวินทั้งคู่โอเคนะคะธนูแชร์ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูค่ะการแชร์ส่งผลให้คุณได้พบเจอความรักที่ดีเพราะเราได้บอกบุญเพราะเราได้บอกวิธีการแก้เคล็ดและเราได้บอกให้เขาได้คิดกับราศีธนูเพื่อนของเราคนอื่นที่ราศีธนูนะคะบางคนนะคะแชร์ไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูสมหวังความรักก็มีนะไม่มากก็น้อยก็ต้องมีคนมาบอกมาว่าและบอกว่าสมหวังแล้วนะก็แชร์ออกไปนะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ค่ะสำหรับวันนี้หมอว่าลาไปก่อนนะคะธนูจ๋ารักษาสุขภาพจ้ะสวัสดีค่ะ